ชวดโอ้ได้หลายเลยครับ โอ้โห สวัสดีครับมื้อนี้อ้ายปากห้วยจะพามาเบิ่งอีกหนึ่งวิธีของ การหากินของลุ่มแม่น้ำโขงครับ นี่คือ ตุ่มครับตุ่มคือล้านครับตุ่ม จะเอามาดักปลาตามริมฝั่งของแม่น้ำโขง เพื่อจะดักปลาหน่อยนะพี่น้อง <coughs> ตุ่มก็คือใส่ไม้ไผ่จักสานครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่ได้คิดค้นขึ้นมา ดัก เพื่อจะดักปลาหน่อยครับปลาหน่อย จะใส่เหยื่อ ลำครับ มาชมครับ นี่จะใส่เหยื่อลำเป็นหัวอาหารครับ ลำอ่อนจากโล่งสีครับ นี่ครับ ลำอ่อนจากโล่งสี เราจะเอามาคลุกน้ำเขา ลำอ่อนๆใหม่ๆหอมๆครับ อีกหนึ่งวิธีของ ชาวริมแม่น้ำโขงของเราครับหากินแบบ เรียบๆง่ายๆนี่คือตุ่มคือล้านครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ได้คิดค้นขึ้นมา เพื่อจะดักปลา เราจะใส่ไว้นี่พอ ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม จะพามายามครับเราก็จะมายามเราจะดักไว้นะครับ นี่ครับ ข้างเขามันครับ ข้างเขาคือตุ่มนะครับหีเขาเป็นหีตุ่มครับ หีหน่อยหีใหญ่ครับคันมักหีใหญ่กับปลาหน่อยครับคันมักหีใหญ่กับปลาใหญ่ครับหีตุ่มนะครับบ่เป็นหีคนครับ นี่ครับเราจะดักไว้ตามริมฝั่งอย่างเสียงนะพี่น้อง เดี๋ยวตอนประมาณบ่าย 3 โมงแรงอ้ายปากห้วยจะพามายามให้เบิ่งครับ เนี่ยดักไว้ครับช่วงเช้าครับดักช่วงเช้าไว้ครับ เราจะหาทำเลดีๆช่วงฤดูกาลนี้ปลาหน่อยจะขึ้นครับพามาเยี่ยมชมครับ ว่าจะ ถือหลายหรือถือหน่อย หลังหนึ่งก็น่าจะประมาณครึ่งโลหรือโลหนึ่งนะพี่น้องนะ มีเบิดทุกปลาครับหมวดปลาขาว ปลาหางแดงปลาตะเพียนเวียนไฟซิวย้อนซ่อนเพาะเข่าเบิดครับพี่น้องเอ้ยอุ้ย มันแล่นตำขาอยู่ เราจะปิดปากไว้จังสี่ครับปิดปากไว้เพื่อบ่ให้ห้ำออกนะ ห้ำคือล่ำครับล่ำอ่อนจากโล่งสีครับแต่ภาษาอีสานเอิ้นห้ำครับ นี่ครับเราจะดักไว้น้ำโพงหญ้าจังสีนะครับ ปลาสดๆจากลุ่มแม่น้ำโขง ใส่ได้ประมาณ 6-7 ลังได้แล้วนะครับ จะดักไว้ประมาณสัก10 กว่าลังนะครับ พอได้เป็นเหยื่อลอย เพื่อจะนำไปดักปลาใหญ่ต่ออีกครับ เราจะหาปลาหน่อย ไปดักปลาใหญ่ นะพี่น้องเด้อ นี่คือถึงฤดูกาล เราก็จะ เอามาคลุกน้ำหน่อยหนึ่ง นี่ครับมันก็จะมีรุ่นนี้แหละครับเขาครับ จะมีรุ่นจังสีครับเขาครับเขาตุ่มครับ ทาง เมื่อเขาอ้อยหัวหันแล้วปลามันก็จะลอยเข้าหมองนี้ครับนี่ จะลอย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 เข้าไปกินเหยื่อนะครับ ถ้าติดตามนะครับช่วงบ่ายๆ อ้ายปากห้วยจะพามาชม เป็นลำใหม่ๆหอมๆจากโรงสี มาโซ่ฝีมือครับใส่ตุ่มไปเมื่อเช้านี้ครับ ถือบ่ถือบ่ถือบ่ ชวดโอ้ได้หลายเลยครับ ครับ ถือเขียบเลยครับพี่น้อง2 โล โอ้ ได้ใส่ดักตุ่มดักลานไปมื้อเช้านะครับพี่น้องเอ้ย ลงมายามโซ่ครับครับ เอามาเลี้ยงไว้ครับ ถือว่าลังนี่ โอ้โห ถือครับถือเยอะเลยครับ ลูกค้าถามมาซื้อปลาใจเย็นนะครับรออ้ายปากห้วยครับ นี่ ครับพี่น้อง น้ำโขงก็เริ่มทยอยขึ้นมาเนี่ยหลายแล้วครับ ตามสิกินนะครับ อุ้ยน้ำขึ้นหลายขนาดเลย ใส่บางเพียงหัวเข่าเศร้านี่ โอ้โห ถือหลายครับหลังนี่ครับ มืดกินครับ ดักด้วยเหยื่อลำครับลำอ่อนๆ มาซื้อปลาใจเย็นนะครับถ้าอ้ายปากห้วยนะครับ มายามตุ่มยามมองกันครับ ปลาก็อยากขาย ถึงอยากหา หานำ ไปได้ละ อุ้ยน้ำขึ้นหลายขนาดเลยครับ น้ำขึ้นเยอะเลย ถือบ่หลังนี่ โอ้โห เขาดีขนาดครับเฮ้ย เขางูวะนี่ อุ้ยปลาหลาดครับปลาหลาด ปลากระทิงปลากระทิง มันตัวใหญ่แท้ โอ้โห ใส่ไปเลี้ยงไว้ครับปีใหม่จังขายครับตอนฤดูการปลาอึดครับ ต้มอีกแล้วครับรังนี้ครับ จะโดนอีกไหม โอ้โห เขาทุกหลังโอ้เขาปลายังอีกนี่ เออปลาหลาดพี่เขาดีแต่ปลาหลาด 2 4 5 6 7 8หลัง โอ้ยหลังยังหลายพี่น้องเอ้ย เอาดีขนาดครับ นี่ครับอีกหนึ่งวิธีของ ลุ่มแม่น้ำโขงครับ อยากกินปลายังครับแต่ไอ้ปลาหอยใส่ไปเลี้ยงไว้ครับอยู่ในแพปลาครับ เอาไปขายช่วง ปีใหม่ครับปีใหม่ปลาจะอึดครับ ผมจะหาปลาธรรมชาติแบบนี้นะครับไปเกลือไปเลี้ยงไว้ครับ เกลือหัวอาหารเพราะมันใหญ่ขึ้นมากก็จะโตประมาณซ้ำนี่นะครับ ในไลฟ์ครับมันนี่ นะครับ ปลาล้านครับปลาล้านปลาล้านคือปลาตุ่มนะครับพี่น้องเอ้ย น้ำโขงก็ขึ้นหลาย ยามตุ่มแล้วก็ไปยามมอง